สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Watana's Hobby หรืองานอดิเรกของวัฒนา วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสู้กับ Lynel ซึ่งเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่มีฝีมือร้ายกาจมากในเกม Zelda Breath of the Wild ไปเชิญชมกันครับ ผมเลือกที่จะมาสู้กับ Lynel ที่อยู่ที่โคลอสเซียมลูน ครั้งแรกที่เจอ Lynel ผมเจอที่นี่ และผมก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปสู้ตรงๆ ผมใช้วิธียิงธนูสู้อยู่ระยะไกล แต่เป็นอะไรที่ผิดพลาดมาก เพราะลูกธนูสายฟ้าของ Lynel นั้นแม่นยำและหลบได้ยาก ผมทำยังไงก็ตายตลอด เคยลองยกพวกถังดินระเบิดมาเอามาโยนใส่ ไม่พ้นตัว ตัวเองโดนตายไปด้วย แต่วันนี้ผมรู้วิธีที่จะจัดการมาละ วิธีคือเราต้องไม่กลัว Lynel เราต้องไม่กลัว Lynel และดูกะจังหวะให้แม่นยำ จังหวะที่ Lynel ฟันมานี้ให้เรากระโดดถอยหลัง เราจะติด counter attack สวนกลับได้ทันที ส่วนมากจะเป็นจังหวะที่กระโดดถอยหลัง ผมต้องบอกก่อนผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะ มีเนี่ยบางครั้งหลายหลายครั้งเลย ที่ผมกดไม่ติด กดแล้วแบบไปโดนกระโดดออกข้างบ้างอะไรบ้าง กดไม่โดนปุ่ม L บ้าง ปุ่ม L2 เนี่ยกดไม่โดน น้ำหนักกดไม่พอ ก็มี ถ้าเห็น Lynel วิ่งมาไกลๆ อันเนี้ยเขาเตรียมถือดาบด้วยเนี่ยให้เรากระโดดถอยหลังเหมือนกัน กระโดดถอยเหมือนกันเราก็จะ counter attack ได้ สำหรับ Lynel ที่เก็บดาบและวิ่งพุ่งตรงเข้ามาแบบนี้ ให้เรากระโดดออกข้าง เราจะติด counter attack ได้ สำหรับลูกไฟให้วิ่งออกด้านข้างอย่างเดียว ผมติดนิสัยอย่างหนึ่ง วิ่งวิ่งไปแล้วบางทีผมก็คิดว่าเอ้ยวิ่งกลับก็ได้ วิ่งไปกลับวิ่งซ้ายวิ่งขวา บางทีเราวิ่งหลบพ้นละ แต่ลูกไฟอ่ะมันยังมาไม่ถึง เราก็วิ่งออกไปก่อน แล้วพอผมวิ่งย้อนกลับมาเพื่อเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งก็มาโดนไฟพอดี นี่ครับ ผมโดนไฟอีกแล้ว ต้องไม่กลัวครับใกล้ละ อาวุธใช้อันนี้ละกัน อันนี้ก็พอ นี่ครับ ใช้อาวุธ monster goblin ล้ม Lynel ได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ผมต้องขอบอกย้ำอีกทีจริงๆว่า ผมเองเล่นเกมนี้มาไม่นาน และไม่ถนัดกับเกมสไตล์นี้ ไม่ค่อยกล้าเล่น มาตอนนี้ผมคิดว่าผมพอจะเล่นได้ละ สุดท้ายนี้ขอฝากเพื่อนๆติดตามช่องและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ